The Creator นะครับเป็นหนึ่งในหนังที่คิดว่าในตอนที่อัดคลิปเนี้ยน่าจะเพิ่งออกจากโรงได้สักพักหนึ่งมั้ง ก็บอกเล่าเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับสงครามระหว่างมนุษย์นะครับกับตัว เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์นะครับโดยมีเซตตั้งในประเทศไทยซะด้วย แล้วก็เอ่อเล่าถึงตัวละครพระเอกเนี่ยที่มีเด็กน้อยนะครับที่เป็นเหมือนอาวุธลับชิ้นสุดท้ายของทางฝั่งปัญญาประดิษฐ์นะครับเพื่อเอามาต่อกรกับมนุษย์ โดยหนังเรื่องนี้ครับก็ได้ผู้กำกับนะครับที่เป็นอดีตผู้กำกับของเอ่อ Godzilla ปี สองพันสิบสี่ นะครับที่นำแสดงโดย Aaron Taylor Johnson กับ Elizabeth Olsen แล้วก็เอ่อ Star Wars Rogue One นะครับที่ส่วนตัวคิดว่าเป็นหนังที่สนุกมากเรื่องนึงเลยก็ว่าได้สำหรับ Creator นี้นะครับถ้าจะให้ผมพูดออกมาสั้นๆเนี่ยเกี่ยวกับไอ้หนังเรื่องเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันมันเหมือนกับอารมณ์แบบหนังเอ่อที่มีสองฝั่งสองพวกอะครับแบบแนวอวตารอะไรอย่างงี้ที่มีฝั่งหนึ่งที่อาจจะเป็นฝั่งของพระเอกก็คือมนุษย์เนี่ยอย่างในที่นี้กับฝั่งตรงข้ามที่เป็นคนที่แตกต่างอย่างเอ่อแนวอวตารก็จะเป็นเอ่อกลุ่มคนสีฟ้าผมลืมชื่อผมจำไม่ได้ผมขอโทษด้วยแต่ในอันนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่ม เอ ไอ ก็คือมีสองฝั่งแล้วก็ฝั่งพระเอกก็ถูกหัวหน้าหรืออะไรว่ากันไปว่าฝั่งตรงข้ามมันร้ายมันเลวแต่สุดท้ายแล้วไปไปมาๆก็คือฝั่งพระเอกเองนี่แหละที่เป็นฝั่งที่ร้ายแล้วพระเอกก็ต้องเข้าร่วมฝั่งตรงข้ามเพื่อต่อกรกลับมามันเป็นสิ่งที่เห็นอยู่ตลอดอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันก็ก็แตกต่างจากหลายๆเรื่องที่ดำเนินการแนวอย่างนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อหนังปกติเนี่ยครับพระเอกก็จะไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยหรือไม่ก็มีตัวละครอะไรความจริงตัวละครอะไรที่ดึงไปอืมความจริงเรื่องนี้พระเอกก็มีตัวละครอะไรตัวละครที่ดึงไปฝั่งตรงข้ามก็คืออีเด็กเอ่อที่เป็นอาวุธลับเนี่ยที่เป็นเหมือนทำให้พระเอกอะเห็นเอ่อเห็นความเป็นมนุษย์ในปัญญาประดิษฐ์ต่างๆที่ทั้งเรื่องเลยฝั่งมนุษย์อาจจะชอบบอกว่าปัญญาประดิษฐ์เป็นแค่หุ่นยนต์การฆ่าตายก็เป็นเหมือนแค่ปิดสวิตช์เท่านั้นแต่จากการที่พระเอกได้ออกเดินทางกับเด็กไปเรื่อยๆมันทำให้เหมือนกับพระเอกเห็นมากขึ้นว่าเอ่อปัญญาประดิษฐ์มันมันไม่ใช่แค่หุ่นยนต์มันไม่ใช่แค่ระบบหรือโปรแกรมมันเอ่อมันเป็นมนุษย์มันเป็นชีวิตเหมือนกัน แต่นั้นก็ นอกเรื่องนะครับ นอกเรื่องจากสิ่งที่จะพูด สิ่งสิ่งที่ผมจะพูดจริงๆเนี่ยความจริงอ่ะ มันต้องบอกว่ามันมันสั้นมากเลย มันผมแค่จะพูดถึง ตอนจบแค่นั้น เข้าสู่กลุ่มสปอยแล้ว ก็คือ เทียบกับหลายๆเรื่องครับ ก็ พระเอกมาจากฝั่งหนึ่งไปช่วยอีกฝั่งหนึ่งสุดท้ายฝั่งตรงข้ามชนะ อีกฝั่งหนึ่งแพ้อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ทำนองเดียวกันครับ ตอนจบก็พระเอกก็ไปช่วยฝั่ง เอ ไอ เพื่อทำลายอาวุธทำลายล้างของฝั่งมนุษย์ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกชอบแล้วรู้สึก fulfill ก็คือ เอ่อพระเอกมีเมีย คือพระเอกเคยเป็นสายสืบ แฝงตัวเข้าไปในกลุ่มของพวก เอ ไอ เมื่อประมาณช่วงเอ่อ ห้าหก ปีก่อนนี่แหละ ก่อนก่อนเกิดเหตุการณ์ในเรื่อง แล้วเหมือนกับว่ามันเกิดระเบิดขึ้น แล้วพระเอกคิดว่าเมียตาย แต่ไปไปมาๆคือ เมียพระเอกยังอยู่ แล้วตลอดทั้งเรื่องอ่ะพระเอกก็ได้ขอ ว่า เนี่ย ขอแค่ได้บอกลาสักครั้งหนึ่งแค่นาทีเดียวหรืออะไรก็พอแล้วสุดท้ายพระเอกก็ได้เจอเมียตัวเองจริง แต่เมียตัวเองอ่ะอยู่ในโคม่า พระเอกก็เลยตัดสินใจเป็นคนปิดสวิตช์ เมียตัวเอง แล้วเหมือนกับ save เอาข้อมูลในทางสมองอ่ะ เอาไว้ในเหมือนแฟลชไดรฟ์เราไปใส่ในหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งที่เป็น รูปร่างหน้าตาเหมือนนางเอก เหมือนเมียพระเอก แล้วในตอนท้ายสุดที่ เอ่อ พระเอกกับ เด็ก หุ่นเด็ก เอ ไอ ไปช่วยกันทำลายอาวุธของมนุษย์ซึ่งอาวุธของมนุษย์เนี้ยมันเป็นเหมือนสถานีอวกาศที่บินลอยลอยล่องคล้ายๆกับพวกดาวเทียมแต่มันมี missile อันเบ้อเร่อคอยยิงถล่มไปแต่ละจุดแบบมันจะมีเป็นใหญ่ๆเลยแล้วมีลำแสงลงก็ยิงปิ้วปิ้วปิ้วไประเบิดตุ้มตาม พระเอกก็ไปช่วยทำลายเครื่องนี้แต่ว่า พระเอกหนีไม่ทัน ส่งแค่ เอ ไอ เด็ก เอ ไอ หนีไปให้ได้ พระเอกก็ติดอยู่บนนี้ แล้วผมรู้สึกว่ามันมัน fulfill ดีกับการที่ได้เห็นตอนจบ พระเอกได้มาเจอกับ นางเอกในร่างในร่างหุ่นยนต์ที่ ได้รับสมองมาแล้วก็ได้เจอกันอีกครั้ง แล้วก็ตาย คือมัน ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันมันดูเหมือนครบองค์ของพระเอกตรงที่ว่าพระเอกเป็นอยู่ฝั่งมนุษย์ตั้งแต่ตอนแรก แล้วรักเมียแต่คิดว่าเมียตายต้องการที่จะเจออีกครั้งแต่ในตอนจบที่พระเอกยอมรับเอ่อในเรื่อง เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ว่าเป็นคนเหมือนกันแล้วรวมถึงเด็กที่ความจริงก็เปรียบเสมือนลูกของพระเอก เพราะว่าเป็นเอ่อหุ่นยนต์ที่นางเอกสร้างไว้ เปรียบเสมือนลูกของพระเอกจริงๆอืม ตอนจบที่พระเอกได้เจอนางเอกในร่างหุ่นเนี่ยมันเหมือนกับว่า ยอมรับในตัว เอ ไอ ว่าเป็นมนุษย์เหมือนกันแล้วแล้วก็ได้เจอกันในสักครั้งก่อนที่ จะจากไป ผมว่ามันก็เป็น มันเป็นสิ่งที่ดีนะผมว่าแล้วมันก็ดูแบบจบองค์ในตัวแถมพอดูตอนจบเนี่ย มันรู้สึกเหมือนกับว่าเออมันก็ดีที่เราได้เห็นหนังที่มีความเป็น จบในตัวบ้าง ไม่ต้องมีแบบตัวร้ายยังไม่ตายพระเอกอาจจะไม่ตายก็ได้นะ ก็คือตอนจบทำลายอุปกรณ์ของ มนุษย์ได้แล้วก็เหมือนเป็นการเครื่องยืนยันว่าโอเค มนุษย์กับ เอ ไอ มันก็ควรจะอยู่ร่วมกันดีกว่ามาตีกันเองทำให้ชีวิตมันมีปัญหาชีวิตมันชิบหายวายวอด อะไรอย่างนี้ อืม ก็ขอโทษที่ดึงเวลามา <laughs> นานทั้งๆที่สิ่งที่ผมต้องการจะพูดจริงๆกับเรื่องนี้คือ คือตอนจบแค่นั้นแหละว่ามันรู้สึก fulfill ดี ว่ามันรู้สึกว่าเออมันจบในตัวดี แต่เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันดูแล้วมัน มันดูครบองค์อ่ะ มันดูเป็นการประจนภัยมันดูมีอะไรต่างๆนานารวมถึง Visual Effect นี่บอกเลย Visual Effect ดีมาก ดีแบบดีจริงๆเทียบกับงบงบของหนังที่ผมไปเห็นตัวเลขมานี่ งบประมาณแปดสิบล้านดอลลาร์มั้ง ถือว่าน้อยมากนะถ้าเทียบกับคุณภาพที่เห็นได้มาเนี่ย บอกเลยแบบดีจริงถ้ามีโอกาสก็ ก็อยากให้ทุกคนลองไปดูเรื่องนี้กัน Creator